โรงเรียนบ้านดงบัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลแพทย์ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2564 ทั้งสิ้นจำนวน 156 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน ในโอกาสนี้ ขอเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 2 ของนายชาญชัย ปริตตวา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงบัง ดังนี้ ตอนที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ข้อ 1 ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดงบัง กำหนดนโยบายการบริหารด้วยการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการประชุมปรึกษาหารือ กำหนดค่าเป้าหมายอย่างชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาประเมิน กำกับติดตาม และประเมินมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม กำหนดโครงสร้างการบริหาร และแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานทั้ง 4 งาน มีการประเมินสรุป และรายงานผลการดำเนินงาน จัดทำรายงานประจำปี และนำผลที่ได้ไปพัฒนาปรับปรุงการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนบ้านดงบัง จัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ตรงตามมาตรฐานการศึกษา ชุมชนร่วมพัฒนา นำพาสู่เศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน ตั้งใจศึกษา เป็นประชาธิปไตย มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน ทันโตเสฏโฐ มนุสเสสุ ผู้ฝึกตนดีแล้วย่อมเป็นผู้ประเสริฐในหมู่คน สีประจำโรงเรียน เขียว เหลือง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ศิลปะล้ำเลิศ ครู นักเรียนประเสริฐด้วยคุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทต้องตา วาจาต้องใจ ข้อ 2 ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการตามบริบทของชุมชน ให้ข้าราชการครูจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอน มีกิจกรรมให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สนับสนุนให้ครูและนักเรียนใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน พัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนด้วยการนิเทศชั้นเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ แล้วนำผลมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง และในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ทางโรงเรียนบ้านดงบัง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นเป็นพิเศษ 2 รูปแบบด้วยกัน คือการเรียนการสอนแบบออนไลน์ และการเรียนการสอนแบบ on hand ในส่วนของการเรียนการสอนแบบ on hand นั้น ครูประจำชั้นได้นัดหมายนักเรียนรับส่งใบงานเอกสารการเรียน สัปดาห์ละ 2 วัน และปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมโรคตามที่ศบค.กำหนด ในส่วนของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไลน์นั้น ครูประจำชั้นได้มีการสำรวจความพร้อมในการเรียนการสอนออนไลน์ของนักเรียน ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้ Line Meeting Google Meeting และโปรแกรมอื่นๆตามความถนัดของครูประจำชั้น มีการสร้างกลุ่มไลน์เพื่อใช้ในการติดต่อประสานงานกับนักเรียนและผู้ปกครอง นอกจากนี้ทางโรงเรียนบ้านดงบังยังได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การให้ความรู้เรื่องการสร้างสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ ให้แก่ข้าราชการครู เพื่อใช้ในการสร้างสื่อการเรียนการสอน และนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อให้ตรงตามแผนการจัดการเรียนรู้ และให้นักเรียนได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน ข้อ 3 ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการงบประมาณ การเงินและพัสดุ โรงเรียนได้ดำเนินงานตามระบบจัดการงบประมาณ การเงินและพัสดุให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของทางราชการ เป็นปัจจุบัน โปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ มีการวางแผนและการเบิกจ่ายงบประมาณตามโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการพัฒนาบุคลากร มีการกำหนดมาตรฐานและภาระงานตลอดจนส่งเสริมให้บุคลากรเข้ารับการประชุมอบรมสัมมนา เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถและนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการวางแผนอัตรากำลังและสรรหาอัตรากำลังที่ขาดแคลนและตรงตามสายงานการสอน ด้านการพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม โรงเรียนจัดให้มีห้องเรียนครบทุกชั้นเรียน ห้องปฏิบัติการ สนามเด็กเล่น ห้องสมุด ห้องพยาบาล ห้องสหกรณ์ อาคารอนุบาล ห้องน้ำ และโรงอาหาร มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ และสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และบุคลากรทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้านการบริหารกิจการนักเรียน และระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนบ้านดงบังมีข้อมูลสารสนเทศครบถ้วน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนแบบออนไลน์ครบทุกคน มีการเยี่ยมบ้านภาคเรียนละ1ครั้ง ดำเนินการคัดกรองผู้เรียน ศึกษา วิเคราะห์ และจัดเก็บข้อมูลรายบุคคล ดำเนินการแก้ไขปัญหาตามขั้นตอนระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีส่วนร่วมกับทุกฝ่าย เช่น มีการระดมทุนการศึกษา จัดหาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์กีฬา เป็นต้น ข้อ 4 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ นายชาญชัย ปริตวา มีการพัฒนาตนเองโดยยึดหลักการประเมินสมรรถนะ มีการจัดทำแผนการพัฒนาตนเองและดำเนินงานตามแผน โดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก เข้ารับการประชุม อบรม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถเหมาะสมกับตำแหน่ง ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทักษะวิชาชีพ เป็นผู้นำชุมชน เป็นกรรมการกองทุนหมู่บ้าน เป็นกรรมการวิชาชีพของชุมชน เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ชุมชนและสังคม และได้เสมาปปส.ประเภทดีเด่นระดับเหรียญทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด ข้อ 5 งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย นายชาญชัย ปริตวา ได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่ง ประธานศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาแพทย์หนองบัวสิม ตอนที่ 2 ผลการปฏิบัติงาน ในการปฏิบัติงานการรับราชการครู ทางด้านงานสายการสอนและงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายชาญชัยปริตวา ได้ดำรงตนในการรักษาระเบียบวินัย คุณธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพด้วยดีมาโดยตลอด ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่แสวงหาผลประโยชน์จากงานที่รับผิดชอบ มีความวิริยะอุตสาหะ อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ พัฒนาตนเอง และพัฒนางานโดยมุ่งหวังผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก รักษาความสามัคคีในองค์กรและชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาและชุมชน